ครับตัวนี้ผมจะพามาส่งงานหรือมาชมการติดตั้งของตัว ไฟเพดานนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งรุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นรุ่นที่แบบ มีไส้หรือหลอดนะครับ ติดมากับตัวแผงของตัว ไฟเพดานนะครับ ก็คือ ก็จะสามารถติดตั้งง่ายนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นหลอดเดิมนะครับ ลักษณะมันก็จะ อยู่ขวางแบบนี้เหมือนกันนะครับสำหรับหลอดเดิมเวลาเราไปติดตั้งนะครับ เราก็สามารถนำไปเสียบนะครับนำไปเสียบกับตัว ไฟเพดานเดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพามาชมไฟเพดานเดิมนะครับ ไฟเพดานเดิมก็จะเป็นไฟสีส้มนะครับ ไฟสีส้มนะครับ สังเกตเป็นไฟสีส้ม นะครับ เป็นไฟสีส้มนะครับ ก็จะไม่มีความสว่างนะครับ ก็จะไม่มีความสว่าง ซึ่งนะครับ ตัวนี้ผมจะมา ให้ดูไฟเพดานตัวใหม่ จะเป็น ตัวชิป 36 ชิปนะครับ ก็คือจะเป็นขานะครับตรงรุ่นเลยนะครับ คือลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะติดตั้งผิดฝั่งว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ก็จะสามารถติดตั้งแทนตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาแกะ ตัวเดิมให้ดูนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับที่ผมนำมาสาธิตก็จะมี2แบบนะครับ ก็คือตัวแบบเป็น พลาสติกงัดรถกับตัวไขควงนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีร่องนะครับ ตรงนี้จะมีร่องนะครับ ตรงนี้จะมีร่องก็คือลูกค้าสามารถใช้ไขควงนะครับ งัดตรงร่องนี้ออกนะครับ งัดเบาๆครับ ครับ มันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับหลุดออกมานะครับ หลังจากนั้นก็จะมีหลอดไส้อยู่ตรงนี้นะครับ หลอดไส้อยู่ตรงนี้เราก็ใช้ไขควงนะครับเคลียร์ออกก็ได้นะครับ ครับ ครับ หลอดเดิมนะครับ ก็จะหลุดออกมาคือเป็นหลอดตัวนี้นะครับ หลอดตัวนี้ นะครับ ทีนี้เราจะเอาตัวใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวใหม่คือเป็นตัวนี้นะครับ ติดตั้งเข้าไปซึ่งลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่าจะเสียบผิดบวกลบนะครับ เพราะว่ามันจะถูกบังคับด้วย body ของตัว ไฟเพดานอยู่แล้วนะครับ ให้ลูกค้ากดเดือยนะครับ กดเดือยเหล็กตัวนี้นิดนึงนะครับ กดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นลูกค้าก็จับนะครับ เนี่ยครับดันเข้าไปเลยเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมก็ความสว่างก็จะสว่างกว่าเดิมแน่นอนที่เหลือนะครับ ลูกค้าก็แค่ประกอบนะครับ ประกอบฝาตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเดือยล็อกตรงรุ่นนะครับ กดเข้าไปตรงๆเรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับ ก็จะสามารถ ปิดเปิดนะครับ เวลาเปิดประตูหรือเปิดให้สุดนะครับ ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตรงรุ่นเลยนะครับ ก็หมดปัญหาและกังวลในเรื่องของตัว ติดตั้งผิดฝั่งหรือ นี่ครับพามาทดสอบไฟเพดานแถว3นะครับ ก็คือเวลาลูกค้าเปิดนะครับ ก็จะมองเห็นโดดเด่นชัดเจนนะครับสังเกตนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เลยครับผมเดี๋ยวผมจะปิดครับ มืดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ นี่เลยครับผมก็จะสว่างมองเห็นชัดเจนนะครับในยามค่ำคืนนะครับ โอเค ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนนะครับ กลางคืนมันจะเห็นชัดมากกว่านะครับ เพราะตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับผมโอเคครับ